สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่ง เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ ที่สามารถเปลี่ยนพนักงานทุกคน ให้กลายเป็นเหมือนผู้พิทักษ์ความปลอดภัยในที่ทำงานของตัวเองได้เลย เอ๊ะแล้วแนวคิดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าจะป้องกันอุบัติเหตุใหญ่ๆ ร้ายแรงในโรงงานเนี่ย อะไรคือวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด คำถามนี้สำคัญมากเลยนะครับ และจะบอกว่าคำตอบเนี่ยอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย มันไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องจักรราคาแพงสุดๆ หรือกฎที่มันซับซ้อนยุ่งเหยิงอะไรเลยนะครับ แต่มันเกี่ยวกับคนครับ คนทำงานของเรานี่แหละ และนี่แหละครับหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย ก็คือการมีส่วนร่วมของพนักงานครับ คือมันไม่ใช่แค่กฎระเบียบที่สั่งการลงมาจากข้างบนนะ แต่มันเป็นเหมือนปรัชญาของการเป็น partner กันเลยครับ ระหว่างฝ่ายบริหารกับคนทำงาน พูดง่ายๆคือเปลี่ยนคู่มือความปลอดภัยน้าเตอะที่น่าเบื่อ ให้กลายเป็นเหมือนวงสนทนาที่ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมจริง ๆ แล้วต้องบอกว่าแนวคิดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสวยหรูในทางทฤษฎีนะครับ แต่มันถูกกำหนดไว้ในกฎหมายแบบชัดเจนเลยว่าต้องเกิดขึ้นในด้านไหนบ้าง แล้วไม่ใช่แค่ 1 หรือ 2 ด้านนะครับ แต่มีถึง 13 ด้าน โอ้โห 13 ด้านที่สำคัญมากๆของการจัดการความปลอดภัย ซึ่งเรียกว่าครอบคลุมแทบทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการเลยทีเดียวครับ เอาละครับเพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราจะค่อยๆเดินทางด้วยกันตามนี้เลยนะครับ เราจะเริ่มกันตั้งแต่การวางรากฐานที่มั่นคง ไปสู่การปฏิบัติงานจริง ๆ ในแต่ละวัน แล้วก็ไปดูเรื่องการรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน จนไปถึงบทสรุปที่สำคัญที่สุดครับ โอเคครับ แล้วคำถามคือการจะสร้างวัฒนธรรมแห่งการมีส่วนร่วมแบบนี้เนี่ยเราต้องเริ่มจากตรงไหนคำตอบคือมันเริ่มจากรากฐานเลยครับ ก่อนที่จะไปเดินเครื่องจักรหรือเริ่มทำงานอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องมีพื้นฐานความรู้แล้วก็แผนงานที่ทุกคนเข้าใจตรงกันซะก่อน ใน 5 ด้านแรกที่เป็นพื้นฐานนี่แหละครับ เสียงของพนักงานนี่สำคัญแบบสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำความเข้าใจความเสี่ยงของสารเคมีต่างๆ ไปจนถึงการร่วมกันพัฒนาขั้นตอนการปฏิบัติงานที่พวกเขาต้องใช้กันอยู่ทุกวี่ทุกวัน ลองคิดดูสิครับ ใครจะไปรู้ดีกว่าคนที่ทำงานกับมันโดยตรงจริงไหมครับ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการสร้างความปลอดภัยที่ไม่ได้เขียนสำหรับพนักงาน แต่เป็นการเขียนร่วมกับพนักงานครับ พอเรามีรากฐานที่แข็งแกร่งแล้ว ทุกคนเข้าใจภาพตรงกันหมดแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาที่จะเอาเรื่องความปลอดภัยที่เราคุยกันเนี่ยมาปรับใช้ในการทำงานจริง ๆ ในทุกๆวัน เรามาดูกันดีกว่าครับว่า การมีส่วนร่วมในภาคปฏิบัตินี้หน้าตามันเป็นยังไง นี่คือช่วงของการลงมือทำจริง ๆ แล้วครับ พนักงานเนี่ยต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเปิดระบบ หรือที่เราเรียกว่า pre-startup safety review เพื่อให้แน่ใจว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นมันพร้อมใช้งานจริง ๆ และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุมัติงานที่มีความเสี่ยงสูงเป็นพิเศษ ซึ่งงานพวกนี้แหละครับที่ต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าใบอนุญาตทำงานหรือ work permit ทีนี้พอพูดถึงใบอนุญาตทำงานเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมี 2 ประเภทหลักๆ ที่สำคัญมากๆ อย่างแรกคือใบอนุญาตสำหรับงานที่มันอาจจะเกิดประกายไฟได้ กับอีกอย่างคืองานพิเศษที่ไม่ใช่งานที่ทำกันเป็นประจำ คือไม่ว่าจะเป็นงานแบบไหนก็ตาม ทั้งสองอย่างนี้ต้องการการมีส่วนร่วมจากพนักงานครับ เพื่อที่จะประเมินความเสี่ยงกันอย่างรอบคอบที่สุด เพราะนี่แหละครับคือหัวใจของการป้องกันอุบัติเหตุจริง ๆ แต่ก็นะครับ ในโลกของความเป็นจริง ไม่ใช่ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เสมอไป แล้วคำถามคือ จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม หรือถ้ามันเกิดอุบัติการณ์ขึ้นมาล่ะ เนี่ยแหละครับ คือจุดที่การมีส่วนร่วมของพนักงาน จะเข้ามาแสดงพลังของมันอย่างแท้จริงเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงกระบวนการผลิต การสอบสวนเมื่อมีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้น การวางแผนเพื่อรับมือกับเหตุฉุกเฉินต่างๆ หรือแม้กระทั่งการตรวจสอบระบบทั้งหมดเลยก็ตาม พนักงานคือคนสำคัญที่ต้องเข้ามามีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนครับ เพราะอะไรนะหรอครับ ก็เพราะว่าพวกเขามีข้อมูลเชิงลึกจากหน้างานจริง ๆ เป็นข้อมูลที่คนอื่นไม่มีทางให้ได้เลยครับ และนี่คือภาพที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ของกระบวนการสอบสวนอุบัติการณ์สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเป้าหมายเนี่ยไม่ใช่การหาคนผิด แต่คือการเรียนรู้และป้องกัน ไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีก ซึ่งแน่นอนว่ามันจะไม่มีทางสำเร็จได้เลย ถ้าขาดการมีส่วนร่วมจากพนักงานที่อยู่ในเหตุการณ์ หรือคนที่ทำงานกับกระบวนการนั้นๆ โดยตรง นี่แหละครับคือการพูดคุยเพื่อการปรับปรุงอย่างแท้จริง อ้อ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ และต้องขอย้ำตรงนี้เลยนะครับ นั่นคือเรื่องของความลับทางการค้า คือความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอครับ กฎหมายเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนเลยว่า จะเอาคำว่าความลับทางการค้ามาเป็นข้ออ้างเพื่อปกปิดข้อมูลความเสี่ยงที่สำคัญสำคัญจากพนักงานไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าชีวิตและสุขภาพของพวกเขามีค่าสูงสุดครับ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้อีกแล้ว เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ เราได้เห็นองค์ประกอบไปแล้วตั้ง 13 ข้อ ซึ่งอาจจะดูเยอะนะครับ แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยสามารถกลั่นออกมาเป็นข้อความเดียวที่ทรงพลังและน่าจดจำมากๆได้เลยครับ และนี่คือบทสรุปนั้นครับ ความปลอดภัยที่แท้จริงไม่ใช่คู่มือที่ถูกส่งมาจากเบื้องบน แต่เป็นการพูดคุยที่สร้างขึ้นจากเบื้องล่าง โอ้โห ประโยคนี้มันสรุปทุกอย่างได้ดีมากๆเลยนะครับ ความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาสั่งการกันได้ แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นมาร่วมกัน เป็นวัฒนธรรมที่ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของ แล้วก็รับผิดชอบร่วมกัน นี่แหละครับพลังของการมีส่วนรวม และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามที่น่าคิดคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ในที่ทำงานของเรา คนที่อยู่ใกล้ชิดกับความเสี่ยงมากที่สุด เขามีสิทธิ์มีเสียงในการจัดการความเสี่ยงนั้นมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าการให้เสียงกับคนที่อยู่ใกล้ความเสี่ยงที่สุดนี่แหละครับ อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดที่จะสร้างสถานที่ทำงานที่ปลอดภัยสำหรับเราทุกคนได้อย่างแท้จริง